เขาบ่นว่าเมื่อยเราก็นั่งดูมวยกันอยู่ก็เลยนวดให้ก็ถ่ายรูปก็ไม่มีอะไร มันเป็นกางเกงขาสั้นเป็นกางเกงขาสั้นไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่ากลายเป็นมันเป็นเรื่องว่ะไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ผมไม่คลั่งรักรักคลั่งผมฮะ ก็เขากลับมาจากอเมริกาแล้วก็เดินแบบทุกวันเลยแล้วก็ใส่ส้นสูงแล้วเขาก็บ่นว่าเมื่อยเราก็นั่งดูมวยกันอยู่ดู ONE Championship กันอยู่ก็เลยนวดให้ก็ถ่ายรูปก็ไม่มีอะไรครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าชุดหลายคนโฟกัสชุด
อืม
ไม่ได้ใส่ชุดอะไร
ชุดออกกำลังกายครับ
อ๋อค่ะก็เป็นสีเนื้อเนาะ
มันเป็นกางเกงขาสั้นเป็นกางเกงขาสั้นคือผมก็ดู ONE Championship เขาชกมวยใช่ไหมผมก็เลยไปไปซ้อมมวยด้วยระหว่างพักยก
เขาบอกพี่เป้ก่อนไหมครับเขาก่อนที่เขาจะโพสต์อ่ะเขาบอกก่อนไหมว่า
อะไร เออเขาบอกแล้วครับบอกแล้วครับผมก็เออก็ไม่เห็นมีอะไรก็โพสได้เพราะว่าปกติก็ ก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่ากลายเป็นมันเป็นเรื่องว่ะ
ใช่เพราะว่ามันกล้ามเอยเนื้อเอยอะไรเงี้ย
อ๋ออะไรอย่างนั้นนะฮะแต่ความจริงกางเกงไม่ได้โป๊ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันโดนบังไว้มันก็เลยดูโป๊ฮะก็บอกลงได้ป่ะผมก็เออดูก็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 ได้ไม่เป็นไร
สกรีนหมดแล้วใช่ไหมคะว่าองค์ประกอบ
อาจจะอาจจะสกรีนไม่ดีพอครับ ถ้าจากจากผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแล้วผมว่าผมสกรีนไม่ดีพอ
จาก feedback จาก feedback
อ่าอ๋อใช่ครับใช่ครับ
แซวยังไงบ้างคะเพื่อนแซว
เพื่อนเพื่อนไม่ค่อยแซวครับอืม
ใครแซวชาวเน็ต
เอ่อพี่ costume เนี่ยครับ <laughs> เมื่อวานเจอเขาเขาก็ทักผมผมก็อ้าวเหรออ๋อมันเป็นเรื่องเหรอแล้วสักพักหนึ่งก็มีคน ส่งมาว่ามัน ลงไปในเพจ อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขินไหมพี่เป้เพราะหลายคนโฟกัสผิดจุดแบบซูมกล้ามเนื้อซูมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นแบบ หมอนวดงานดีไปจ้างที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อจ้างได้ครับจ้างได้ครับ
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
อะอย่างแบบ มันก็ได้เห็น
นวดห่วยแต่แพงอะไรอย่างเงี้ยฮะนวดไม่ดีแต่แพง
อ้าวแล้วมิเรียมเขาว่าไงคะนวดให้เขาใส่ให้
อ๋อก็วันนี้เมื่อวานเขาก็ไปเดินแบบมาก็บอกว่าเมื่อยอยู่ฮะ
คนก็อาจจะเห็นอีกโหมดหนึ่งของพี่เป้อะไรอย่างเงี้ย
ข้างรักเออ
อ๋อความจริงผมเป็นโหมดอันนี้อยู่แล้วครับ
มุ้งมิ้งเหรอพี่เป้
ครับแต่ผมไม่ค่อยบอกครับ
ข้างรักไหมฮะ
เนี่ย เวลาเนี่ยผมไม่ได้บอกก่อนเลยนะคุณมาถามผมผมก็ตอบตาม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 เนื้อผ้าไปครับ
ก็ต้องตอบตามความจริง
ผมไม่คลั่งรักรักคลั่งผมฮะ
เออชอบคำใหม่เลิศรักข้างผม
เหมือนผมไม่ไม่ไม่ได้หิวข้าวแต่ข้าวหิวผมอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย
อันนี้คือเล่นมุกตลกอยู่
เล่นมุกตลกอยู่
แต่ลงทีฮือฮาใช่ไหมคะแบบ
อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะ ขอโทษด้วย
ไม่ไม่แต่งานดีงานดีเลิศ
โอ้ ยินต้องลงบ่อยๆแล้ว
อ่า
โดนแซวเยอะเขินไหมพี่เป้
ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะจะ
เนี่ยเยอะตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้เยอะเหรอครับอันนี้เขินครับอันนี้เขินครับ
เดี๋ยวข่าวลงเสร็จปุ๊บทุกคนไปดูกันใหญ่เลยอ่ะ
เออคนไปหากันใหญ่เลยนะ
อ๋อ มันมัน story story หนึ่งวันมันก็หมดแล้วฮะ
แคปแล้วเรียบร้อย อ่ะลืมถามเลยโควิดเป็นไงบ้าง
อ๋อหายแล้วพี่หายแล้วหายแล้ว
ยังไงบ้างเอาอาการลอง
ก็ตอนนี้ก็มีลองโควิดนิดนึงนะครับเพราะว่า เพราะว่ายังมี เสมหะรสชาติแปลกๆอยู่ครับคือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ได้จากโควิดที่มันไม่เหมือนหวัดหวัดธรรมดาคือเสมหะผมรสชาติแปลกมากครับมันไม่เชิงขมครับมันออกไปทางเปรี้ยวๆมากกว่า นี่เราพูดถึงเรื่องเสมหะออกสื่อสื่อกับประเทศจริงๆเหรอวะ
ไม่ใช่กรดไหลย้อนใช่ไหม
เออ คือหลังจากที่ผมเริ่มหายดีคือเราต้องอยู่สิบวันตามตามมาตรการของของของเอ่อ
การรักษา
การป้องกันโรคใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็อยู่ในห้องอย่างเดียวเลยสิบวันแล้วพอวันที่สิบ สิบ สิบเอ็ดเนี่ยก็เริ่มออกกำลังกาย แล้วก็เมื่อวานก่อนก็ไปต่อยมวยแต่แทนที่จะต่อยนิดเดียว ไปลงนวมหกยก
อืม
กับคุณเฟย ไปซ้อมฮะก็ได้ครับ
มันหอบไหม
ไม่มีครับไม่ลงปอดแน่นอนครับผมว่าแต่ว่าเมื่อยกล้ามเนื้อมากกว่าครับแต่ก็เพราะไม่ได้ออกกำลังกายนานแต่ว่าอาการเหนื่อยกับอาการหอบไม่ค่อยมีครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับก็คือช่วงที่เริ่มหายดีก็ เรียนร้องเพลงออนไลน์ฮะ ที่บ้าน ช่วงที่เริ่มหายแล้วก็เรียนกับคุณครู ที่บ้านครับก็ดีขึ้นครับอ๋อมีเพลงใหม่กำลังจะออกนะครับยี่สิบแปดเมษายนครับแต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลืมเพราะว่ามันอีกสักพักหนึ่ง ไม่น้อยใจไม่น้อยใจเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งอะฮะ